Here we go เรียบร้อยแล้วนะครับฮาวิบาร์นส์จบกับนิวคาสเซิลครับราคา สามสิบแปด ล้านปอนด์นะครับโอ้โห อันนี้เป็นรายงานข่าวจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโนบอกเลยว่าฮาวิบาร์นส์กับปีกของเลสเตอร์ซิตี้เข้าตรวจร่างกายกับนิวคาสเซิลเป็นที่เรียบร้อยครับก่อนจะย้ายทีมด้วยมูลค่า สามสิบแปด ล้านปอนด์ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีอย่างบาร์นส์ครับเดินทางมายังท้ายสายนะครับเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจร่างกายภายหลังตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนิวคาสเซิลได้ตั้งแต่วันอังคารนะครับฮาวิบาร์นส์ไม่ได้เดินทางมาไทยครับร่วมกับจิ้งจอกสีน้ำเงินอย่างเลสเตอร์เพื่อให้การย้ายทีมเกิดขึ้นอย่างราบรื่นและตอนนี้หากตรวจร่างกายเสร็จสิ้นอะไรต่างๆจะเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาครับเพื่อร่วมทีมใหม่กับนิวคาสเซิลและเตรียมอุ่นเครื่องทันทีเลยทั้งสองทีมครับเพิ่งตกลงค่าตัวจำนวน สามสิบแปด ล้านปอนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้นิวคาสเซิลเอาชนะเวสต์แฮมครับที่สนใจฮาวิบาร์นส์ด้วยเหมือนกันนะครับโอ้โหก็เสร็จโจนิวคาสเซิลไปเลยสิครับสำหรับปีกตัวเก่งอย่างฮาวิบาร์นส์นะครับ ของดีเลยนักเตะคนนี้ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มการเล่นของฮาวิบาร์นส์ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปเลยครับผม